ชาวบ้านตาล อ้าว หนึ่ง สอง
รุ่นนี้เนาะ มันเนาะ
ท่านดูนะครับ ท่านดู ถ้าท่านสนใจก็ติดต่อนะครับ กับลูกหลานชาวบ้านตาลของเรานี่แหละนะครับ นครตาลเบิกฟ้า คล้ายตรงนี้สงสัยจะเพิ่งจะเกิด เกิดใหม่ แต่สวยงาม เอาดูครับดู บั้งไฟวันนี้นะครับ ไม่มีการแข่งขัน จุดเพื่อบูชาเท่านั้นนะครับ จุดเพื่อบูชา ขอให้ท่านโชค เอาตอนนี้นะครับ บั้งไฟหมื่นนะครับ พี่น้องที่เคารพ กำลังเดินขึ้นเวทีแล้ว มาแล้วนะครับ บั้งนี้ของคุณพ่อถวัลย์ เดี๋ยวก่อนครับ ท่านประธานนะครับ ท่านซื้อมาบูชากับพี่น้องกรรมการ เอา หนึ่ง สอง ไป ขอให้ท่านโชคดี
โอ้ย หางขาด หางขาด หางขาด
เอา
นี่ นี่ นี่
นี่เดี๋ยวก็ต้องลงมาแล้วหาสิแตกกันเลยนะ เสือได้ละ เอา พร้อมแล้ว เอา หนึ่ง สอง ไป เอาไปอย่างนี้นะ เอาไปอย่างนี้นะ สวยมาก สุดยอด
โอ้ย อยากล้มเนาะ หางเอาอยู่สบายม
โอ้ย ไป เอ้า หนึ่ง สอง ไป บั้งใดก็บั้งนั่นล่ะ บ่มีอยู่จักบั้ง โอ้ย บอกให้ซุมนี้ไปจองหางไว้ ก็บ่มีผู้ใดไปจอง เอาไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
เดี๋ยว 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 Iraq, here we come. Wow. How cool is that? The rocket?
โอ้ย ล่มขาดเลย ล่มขาดออกเลย เอ้า หนึ่ง สอง ยังบ่สั่นดอก ว่าเดี๋ยวคน อ้าว ไปบ่พอแตกจุด แหกก็มาแหกไปเลยนะ โอ้ย แล่นหนีไกลๆ เนี่ย โอ้ย ดูยากตาย เอาบั้งไฟติดลม ติดร่มครับ ติดร่ม โอ้ย สวยงามมากนะครับ สวยงามมากนะครับ ไอ้นี้มันมาจากสกลนคร วารินเราก็สกลนครเหมือนกันนั่นแหละ
ขามันขึ้นแล้วลงเด้อ
โอ้ย บั้งไฟผีบ้าด้วย
ติดแล้วบ่ เข้าแล้ว เข้าแล้ว
ไปปั๊บนะ มึงมาเห็นบั้งไฟ
โอ้ย